โอ้ย
แซ่บปะ
หาทายคนหายดอก
เอาปิดหน้าปิดตาให้หน่อย
มาทายคนรอๆ
กินข้าวกับยังเนี่ย
ไอ้ผัดกะเพรา
ข้าวกะเพรา
อ่า
อ่าแนวอื่นกินป่ะ
กินไม่ก่อนนะคนด้วยกันอยู่
ปิดหน้าปิดตาให้ยัง แผนกยังก็เมื่อเนี่ยแผนกยังก็เสียอุ่น
นี่มากกว่าอีก
แต่ รับสมัครคนงานเพิ่มอีกวะ
ทำมานานยังเนาะ
มันเป็นแต่หัวมองใด
จังหวะ มึงดูนกนกกินงายคุณ
อ่า เอาอีกว่ากรรมกร สิมาสมปูนซอยเอาปะ
บ้าว ทำหน้านู่นหนาวกรรมก่อนโมถามดู
เอาอีกวะน่ะ เอา
เอาเอาเอาหันมาเด้อ ซอยห้องนี่ เขาอยู่
พักเที่ยงครับผมพักกินข้าวอ่ะนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ ว่าจะมาถอดหมอพักเสียงออกนะครับผมซึ่งล่องไปแล้วครับหมู่บ้าน เสียงก็ยังที่เห็นแล้วครับอยู่ในคลิป ทางบกบกแบกแบกแต่ว่าบ่แห้งปานใดนะครับผมผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวหมอพักตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเสียงออกมามันก็มาผ่านตัวนี้ก่อน ตัวนี้กล่องส่วนที่ออกนี่นะครับผม มันเรียกว่าเต็มระบบปานใดนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมสิมา อ่าถอดหมอพักออกร่องเบิ้งนะครับผมแล้วก็ไปใส่เสียงเบิ้งนะครับผมว่านี่เป็นแบบใดนะครับ ปลายสิบนิ้วเฮาเก่านี่แหละนะครับผมพิกัดกับยุลานหน้าคือเก่านะครับ เนี่ย ซึ่งตัวนี้ผมจะขึ้นข้อไม้เลยครับผมไปกึ่งมาเมื่อกี้นะครับผม อ่าไปให้ละลงกึ่งอ่าเจาะหูให้ไม้เลยนะครับผมแบบเนี้ย นี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะเอาขึ้นไว้เก่าสีเฮ็ดเป็นท่อสองใบนะครับผม ตรงนี้ผมกับสีใส่แบบนี้ครับใส่ท่อไม้ออกมาเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับ เนี่ยผมโอ้ ใส่ได้บ่เนาะบานเนี่ย คือรูดวิดกันหลายเถอะวะ นี่ครับ ว่าน่าจะได้ใส่ท่อน้อยออกมาครับเพราะว่ามันจะ ชนกับหัวน็อตของเฮานะครับ นี่ตอนนี้ผมมีขึ้นท่ออ่า เนี่ยก๋วยเตี๋ยวสิบนิ้วไม่เลยนะครับผมของเดิมก็สิใส่ท่อน้อยๆออกข้างกับพ่อนะครับผมสำหรับไปไปสูบน้ำนะอดีใส่ท่อตัวนี้ไปเลยเดี๋ยว น้ำฝนเข่าครับ นะครับผมพาไปจอดทิ้งไว้นะครับผมเดี๋ยวให้เป็นท่อซองใบนะครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับผม โอเคครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ ท่อท่อใบสิบนิ้วนะครับหมอก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ออกจากเครื่องมานะครับผมบ่มีหมอพักแล้วนะครับผมพูดหมอพักพิมพ์ไม่พูด ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมสิเฮ็ดเป็นท่อสำรองอีกท่อนึงนะครับ แบบเงียบๆนะเอาไว้ถ้าสูบน้ำครับเวลาสูบน้ำเทียน้ำฝนน้ำยังเข่านะครับผมแต่ว่าทรงนี่อ่าน้ำฝนมักขนาดเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเอาอันนี้กัน เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ นี่ตัวนี้ไปกึ่งมาไหมครับนี่ ครับผมผมคิดว่าผมก็น่าจะได้เกียร์ ได้เจียร์ อ่ามุมข้อมันออกจักหน่อยครับคุณ นี่ครับ เพราะว่ามันเป็น เขียปวกหลายโพดนะครับผม ผมต้องเจียร์ไว้ทะลบหัวน็อตนะครับเวลาขันน็อตเข่านะครับผม นี่ครับ อ่าโอเคครับ ตัวนี้หาศูนย์สองรอบนะครับเนี่ยผมดัด อ่าไปเช็คเบิ้งถอดออกถอดเขาอยู่สองรอบนะครับเพราะว่า อ่ามันมันบง มันเบอ เงยขึ้นไปได้นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ย่นลงมาสั่นกว่าเก่าหลายนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเทียบให้เบิ้งนะครับผม เทียบแล้วผมก็ยังไม่เจียตกแต่งนิดนึงนะครับผม แล้วก็ ใส่เลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นได เป็นได นี่ครับประมาณนี้นะครับผม นี่มันก็ซี่ไปทั้งหน้า ไปข้างหน้าก็แล้วครับ แต่ว่าที่ต่ำก็นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวไป อ่าประกอบกันเลยนะครับผม โอเคครับผมเซฟเรียบร้อยครับ มา นี่ครับประมาณอ่าทรงนี้ครับผม ขึ้นรูปใหม่เลยครับมาตั้งแต่ นี่ครับ แท่นยึดใส่ครับอ่าขอต่อทอนะครับผมเนี่ย มามันทรงนี่โอ้บ่สวยสู่ทรงเมื่อกี้นะครับ ทรงเมื่อกี้นี่สวยอยู่แต่ว่าทรงนี่มัน มันต่ำโพดนะครับผม ผมไม่ได้ต่อเงานะ นะครับผมนี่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 ครับ อ่ะโอเคครับผมปากสิบนิ้วเดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าเสียงมันจะเป็นแบบใด เสียงสตาร์ทแล้วใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นจังใดนะครับไป โอ้โห สุดยอด อ่าเสียงดีเลยวะ เดี๋ยวลองไปเหยียบมันกัน โอ้ คนลั่นครับผม โอ้โห เป็นลูกๆครับ <laughs> ก็สิบนิ้วครับเป็นไง ไปโอเคครับ ได้เสียงตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเอารถกลับบ้านกันนะครับผมไปลั่นอยู่บ้านกัน นอกตรงนอกคาครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวลองแบบอ่ามุมคนขับเราอ่านั่งเบิ้งนะครับว่าเสียงมันจะดังดีส่ำใดนะครับ ครับพออย่างลั่นครับ เดี๋ยวทางเข้าบ้านผมไม่บ้านไหมครับ ไปแล้วครับผม ลงโน่นแล้ว โอ้ อา โอ้ โอ้เสียงแสบดักเลยครับ สุดจัด <laughs> เมื่อกี้เร่งจำแล้วครับผม โอ้โห เอาเอาเบิ่งไหมครับขึ้นโน่น ดันขึ้นโน่นครับ โอ้ โอ้ ฮอดอาณาจักรผมแล้วครับ อ๋อโคตรแพ้ครับผม แพบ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  สุดยอด เป็นท่อสองใบครับ เดี๋ยวดับให้ครับ เดี๋ยวผมเก็บงานเนียนๆครับ นี่สุดจานประหลัดขีกนะครับผม นี่ครับเพื่อเป็นแนวทางของใครหลายคนนะ <laughs> แต่มาถือจับมาผมเกี่ยวได้ครับ <laughs> นะครับผม นี่ อาร์ ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ ถอดหมอพักเสียงออกเสียงกระสีออกมาประมาณนี้แหละนะครับผม เนี่ย โอ้โคตรลั่นครับแลนมาน้ำบานแลนมาน้ำทางผมกับแลนค่อยๆมานะแต่ว่า ทางขึ้นบ้านผมเนี่ยทางเข้าบ้านผมเนี่ย จัดเต็มสูบครับ อืม เดี๋ยวเอาไว้ใช้ไปตอนทำงานกันนะครับผมแต่ว่าตอน สูบน้ำตอนยังผมใช้ใบนั่นนะครับ สุดยอดครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมีความคิดเห็นใดครับคอมเมนต์เข้ามานะครับผม อยากให้ผมจัดยังให้เบิ่งอีกหรือใส่ท่อแฝดครับผม ใส่สิบนิ้วท่อแฝดนี่เป็นยังไง อ่ะนะครับผม คิดว่าจะดังแพบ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 บ่ <laughs> ไปโอเคผมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับคลิปหน้าพบกันใหม่ได้ครับเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ